สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget ก็จะพามารีวิวเจ้า Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ สมาร์ทโฟนเรือธงตัวล่าสุดที่มาพร้อมกับ AI ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งของการเปิดตัว แล้วได้รับเสียงฮือฮาจากบรรดาผู้ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็หลายคนก็บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนให้ได้แล้วนะครับผมซึ่งก็ผมคนนึงเนี่ยแหละที่รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ อยากได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Samsung Galaxy S24 Ultra หรือว่า Galaxy AI ตัวนี้เนี่ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะทดสอบตั้งแต่การใช้งาน AI การถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่จุดขายของเจ้ารุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือการทดสอบการใช้ AI ต่างๆ กันครับ ฟีเจอร์แรกเนี่ยเรียกว่า AI Internet นะครับ ก็คือว่าตัว Samsung เนี่ยตัวเบราว์เซอร์ของ Samsung เองเนี่ยเขาใส่ AI มาให้นะครับผม ก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะสรุปเนื้อหาของคอนเทนต์ได้นะครับ เพียงแค่กดตรงไอคอนรูปดาว เพียงเท่านั้นเอง เนื้อหาก็จะถูกสรุปมาได้ทันทีนี่นะครับ ผมเปิดข่าวอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีไอคอนรูปดาว นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แค่กดเข้าไปนะครับปึ๊บแล้วเราก็เลือก summarize มันก็จะสรุปเนื้อหาออกมาให้เป็น bullet ทันทีนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ค่อยสรุปก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับอลองดูครับมันสรุปออกมาแล้วครับ จะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันสรุปเนื้อหาที่แบบเป็นปื้ดๆเนี่ยออกมาเป็น bullet bullet ได้เลยนะครับเนี่ยเราก็ยังสามารถแปลได้นะครับด้วยการกดไปที่ translate นะครับ จากภาษาไทยตะกี้นะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยครับผมเนี่ยครับง่ายมากครับ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานแปลได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับเอาครับต่อมาเรามาดูตัวฟีเจอร์ของ Samsung Note ดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่ามันใส่ AI มาเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็ต้องกดไปที่ไอคอนที่เป็นรูปดาวเนี่ยครับจำไว้นะครับมันคือไอคอนของ AI นะครับตรงนี้ผมลองใส่เนื้อหามาประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้มันสรุปให้กดเข้าไปครับ มันก็จะมีให้ดูครับว่าเราจะเลือกอะไรเป็น Auto Format หรือ Summarize เนี่ย correct spelling ก็ทำได้หรือว่าแปลก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเลือก Summarize เนี่ยครับมันก็สรุปเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยออกมาเหลือ bullet เดียวนะฮะเราเปลี่ยนเป็น translate มั่งเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนข้อความทั้งหมดตรงนั้นน่ะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะต่อไปครับเรามาดูฟีเจอร์ Chat Assist กันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถที่จะแปลภาษาสดระหว่างการพิมพ์คุยเลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้คีย์บอร์ด Samsung นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องใช้คีย์บอร์ด Samsung นะครับผมถึงจะทำได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะก็อันนี้พิมพ์หาตัวเองแหละ แต่ว่าอันนี้นะครับดูตัวนี้นะฮะไอคอนตัวนี้เนี่ยพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นมา 2 บรรทัดเนี่ยเราก็พิมพ์เข้าไปครับภาษาไทย แล้วเราก็กดไปเนี่ยครับข้างบนมันก็จะแปลให้เราฮัลโหลนะครับ เราก็สามารถที่ส่งได้เลย How's going เนี่ยตรงนี้ครับก็ส่งได้เลยนะฮะซึ่งก็ ง่ายมากนะครับกับการที่เราใช้ ต้องบอกว่าเป็น Chat Assist เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะคุยภาษาต่างประเทศได้ง่าย ซึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเลือกภาษาอื่นก็ได้ที่แบบอย่างผมเนี่ยโหลดฝรั่งเศสกับสเปนมาแล้วนะฮะก็สามารถใช้แปล 2 ภาษานี้ได้เลยผมลองฝรั่งเศสมั่งนะครับ Bonjour เราก็สามารถที่จะส่งไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยคุยกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปครับเป็นฟีเจอร์ล่ามแปลบทสนทนาแบบต่อหน้าเลยนะครับ ก็ตรงนี้สามารถมันแปลบทสนทนาได้ถึง 13 ภาษาเลยนะครับ รวมถึงภาษาไทยด้วยง่ายๆครับวิธีใช้เราก็จะเห็นว่ามันมีไมค์ให้ 2 ฝั่งนะฮะดูกันชัดๆ มันจะมีไมค์ให้ 2 ฝั่ง ก็ตรงนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งก็เป็นอังกฤษเห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นไทยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อน มันจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรายืนคนละฝั่งกันของโทรศัพท์เนี่ย เราก็จะใช้อันนี้เพื่อที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาอ่านได้เลย สวัสดีครับ ผมชื่อแซม ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Hello, my name is Sam. Nice to meet you.
Hello, nice to meet you too.
สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน
ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับคนต่างชาติได้ง่ายนะครับในกรณีที่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับเนี่ยครับฝรั่งเศสแล้วก็สเปนแล้วก็ไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีภาษาต่างๆเนี่ยซึ่งผมสามารถที่จะเพิ่มภาษาได้อีกนะครับเนี่ยครับภาษาจีนนะครับเยอรมันฮินดีอิตาเลียน ก็ดาวน์โหลดมาก่อนได้นะครับแล้วก็มันก็จะเพิ่มเข้าไปทำให้เราสามารถที่จะแปลเป็นภาษาอื่นๆได้อีกนะฮะต่อไปเป็นเรื่องของ voice recorder นะครับ ก็คือถ้าเราบันทึกเสียงเข้าไปเนี่ย หลังจากที่เราเซฟนะฮะ เราก็กดค้างไปที่ตัวเสียงนี่นะครับ มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาว่าเราจะ transcribe ไหมนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดได้ แล้วก็เราก็เลือกภาษาครับ ภาษาไทย ด้วยความที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแบบแปลออกมาได้ประมาณนี้แต่อย่างที่บอกครับมันจะสามารถแยก speaker 1กับ speaker 2ได้เลย ก็คือผมมาแบบดัดเสียงนิดนึงนะครับ มันก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเป็นอีกโทนเสียงหนึ่งมันก็สามารถที่จะแยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Circle to Search นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเรื่องของการค้นหานะครับ ก็คือง่ายๆ ก็อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยเปิดรูปนี้ขึ้นมาแล้วผมอยากจะหาสตรอเบอรี่เนี่ยผมก็แค่กดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ เสร็จแล้วผมก็วงเลยครับ แค่นั้นเองครับ มาเต็มเลยครับนี่ครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาโดยที่ไม่ต้องไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปเปิดหน้า Google เนี่ย แต่ว่าเพียงแค่วงให้มันดูเนี่ยมันก็จะขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะง่ายครับกับการที่เราเนี่ยต้องการค้นหาสถานที่ อย่างเช่นแบบร้านอาหารอะไรเงี้ย เราเห็นรูปแล้วเราแบบเราอยากรู้ว่ารูปนี้มันอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะวงตัว รูปนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยหาร้านนั้นได้ง่ายขึ้นครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบพวก AI ต่างๆเนี่ยเรามาดูพวกภาพถ่ายกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกล้องมันเนี่ยมันใช้เทคโนโลยี Quad Tele System นะครับผมทำให้มันสามารถที่จะซูม Optical ได้ถึง 5 เท่า แล้วก็ทำงานกับเซ็นเซอร์ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยได้ภาพถ่ายที่ดีมากขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทดลองมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเรามาลองดูรูปภาพไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของ AI ที่มากับการปรับแต่งภาพกันบ้างนะครับ ก็คือ Samsung เนี่ยเขาใส่ฟีเจอร์ของ Generative Edit มาให้นะครับ ก็คือการใช้ Generative AI เนี่ยปรับแต่งรูปที่ถ่ายมาแล้ว ซึ่งทำได้มากกว่าการ remove object รูปแบบเดิมๆนะครับผมสามารถที่จะเติมเต็มฉากหลังของภาพได้เคลื่อนย้ายวัตถุในภาพได้เพียงแค่แบบกดไอคอนรูปดาวแต่ว่าเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปถึงรูปดาวเนี่ยจะต้องกด edit ก่อนนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นไอคอนมาเนี่ยครับอย่างที่เห็นนี่เลยปึ๊บกดเข้าไปครับ ทีนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเนี่ยครับกดแล้วก็ อยากเลื่อนน้องมาอีกนิดนึงอะไรแบบนี้ครับ พอเลื่อนมาเสร็จก็กดครับ generative รอมันคำนวณนิดนึงนะครับ เป็นไงครับ ลองเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเนี่ยครับ เนียนนะฮะ View Original เป็นไงฮะ ดูไม่ออกว่านี่คือการที่ ถูกเคลื่อนมาแล้วเนี่ยครับ แต่ว่าข้างล่างขาดไปนิดหนึ่งพอดีผมเลื่อนพลาดไปนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับแต่ว่าฉากที่มันหายไปมันก็ถูกเติมเต็มกลับเข้ามาได้ ต้องถือว่าดีเลยแบบดูเนียนเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถปรับการเบลอฉากหลังเพิ่มได้นะครับ หรือว่าการ remaster รูปได้อีกด้วย วิธีง่ายครับ ปัดรูปขึ้นเลยครับ ก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ มี 2 คำ background effect กับ remaster ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับ อย่าง remaster นะครับ ก็จะเป็นการให้ดูนะครับโทนสีใหม่แยกกับโทนสีเก่า ซึ่งเราสามารถที่จะปัดไปปัดมาเพื่อให้เห็นภาพรวมได้นะครับ ถ้าเอาก็แค่เซฟไม่เอาก็ back กลับไป นะครับ เช่นเดียวกันตัว Background Effect สามารถที่จะปรับเปลี่ยนใหม่ได้ว่าอยากได้จะเบลออยากได้เบลอแบบอื่นอย่างเงี้ยครับก็สามารถเลือกได้นะครับประมาณนั้น แล้ววิดีโอเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองปล่อยพวกคลิปสั้นๆที่ผมไปถ่ายมาให้ดูกันนะครับว่าความชัดของมันเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เวลาเราเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยมันมีอาการกระตุกอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับมีทั้งที่ผมไปถ่ายมาแล้วก็มีที่ไปถ่ายในตอนที่คอนเสิร์ตด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบกล้องนะครับก็มาที่การทดสอบการเล่นเกมกันบ้างครั้งนี้เราก็เลือกเกมทดสอบที่กินสเปคสูงๆกันอย่าง Genshin Impact ไปเลยแล้วกันครับก็มันเป็นยังไงมั่งตัดสินด้วยภาพที่เห็นกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับก็มาดู setting กันนะครับกราฟิกก็ต้องบอกว่า คือถ้าระดับ medium ที่มันตั้งมาให้เนี่ยต้องถือว่าเล่นได้แบบสบายๆนะครับคืออย่างสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นนะครับที่ออกมา เล่นเกมเนี่ยถ้าเจอ Genshin Impact ไปเนี่ยโอ้ low หมดครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย medium แบบสบายๆผมถือว่ากับหน้าจอระดับนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปปรับ high หรือทำให้แบบมันกินแบตเตอรี่แล้วก็ทำให้เครื่องมันร้อนเร็วกว่าเดิมนะครับผมอันดับสุดท้ายเนี่ยมาดูที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับก็ตัวเครื่องยาว 162.3 มิลลิเมตรนะครับตัวเครื่องยาวอย่างนี้นะครับตรงนี้มาถึงข้างล่างกว้าง 79 มิลลิเมตรนะครับ หนา 8.6 มิลลิเมตรน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 132 กรัม กระจกที่ป้องกันเนี่ยใช้ Gorilla Glass Armor นะครับที่ต้องบอกว่ามันแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆกรอบตัวเครื่องเนี่ยเป็นไทเทเนียมทั้ง 4 ด้านนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นแรกของ Samsung ด้วยนะครับ ที่เลือกใช้ไทเทเนียมมาทำกรอบเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยกันน้ำระดับ IP68 นะครับ ตามสไตล์ของสมาร์ทโฟนเรือธงนะฮะ ด้านหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ AMOLED 2X กว้าง 6.8 นิ้วนะครับ เฉียงมานี้กว้าง 6.8 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ QHD Plus 1440 คูณ 3088 พิกเซล refresh rate ได้สูงสุด 120 Hz นะครับ ให้ค่าความสว่างจอสูงสุดที่ 2,600 nit นะฮะโหต้องบอกว่าเจอแดดจัดๆนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม มาพร้อมกล้องหลัก 4 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซล f 1.7 มาพร้อม OIS นะครับ ตัวที่ 2 ให้มา 50 ล้านพิกเซล f 3.4 เป็นเลนส์ Periscope Telephoto ด้วยนะครับ ที่ซูม Optical ได้สูงถึง 5 เท่า แล้วก็ตัวที่ 3 เป็น Telephoto แบบคูณ 3 นะฮะระยะ 67 มิลลิเมตรความละเอียด 10 ล้านพิกเซล f 2.4 และตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ ซึ่ง AI ที่ใช้ในกล้องเนี่ยก็จะช่วยให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนหน้าทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมได้โชว์รูปไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยก็สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 8K 30 เฟรมต่อวินาทีด้วยนะครับ ส่วนถ้าจะถ่าย 4K เนี่ยก็ถ่ายได้สูงสุด 120 เฟรมเลยนะครับผมด้านกล้องหน้าก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับ 12 ล้านพิกเซล f 2.2 เป็นแบบ Dual Pixel ด้วยนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ 4K 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับสำหรับชิปเซ็ตใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นชิปเซ็ตที่แรงที่สุดในตอนนี้ของทาง Qualcomm เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ให้แรมมา 12 GB นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 45 วัตต์นะครับ แบบเสียบสายนะครับ ส่วนชาร์จไร้สายเนี่ยได้ที่ 15 วัตต์ และสามารถทำ reverse charge แบบ wireless ได้ที่ 4.5 วัตต์ด้วยนะครับ มีให้เลือก4สีนะครับสำหรับสีก็มี Titanium Black Titanium Grey Titanium Violet แล้วก็ Titanium Yellow นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Titanium Grey นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ ดูจาก AI ที่ได้มาครั้งนี้ก็ต้องเรียกว่าว้าวกว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมา ส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่คนทำงานเนี่ยควรจะต้องมีติดตัวไว้เลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้เราจำเป็นต้องเข้าใจภาษาต่างประเทศมากกว่าในยุคก่อนๆ หรือคนที่ชอบการท่องเที่ยวแต่กังวลเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้แบบ 100% นะครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิว gadget ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ